ผมรู้สึกมีมาเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเหมือนกันนะ เอานะผมแจ้งรายงานความก้าวหน้านะครับ ได้ยินกันนะ ช่วยตอบด้วยจะได้รู้ว่าได้ยินกันไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะอาจารย์
ค่ะได้ยินค่ะ
ก็สรุป24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เริ่มจากท่านผู้ว่าก่อนนะ ก็ มีแนวโน้มคือถ้าพูดถึง ชีพจรอะไรต่างๆดูเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ดีขึ้นคือตลอด24 ชั่วโมงที่มาเรานอนหงายได้ตลอด24 ชั่วโมงแล้ว นะระดับออกซิเจนในกระแสเลือดก็ไม่ได้ตกคือตกลงเล็กน้อยแต่ก็อยู่ในระดับที่เพียงพอเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ท่านต้องบอกว่าก็อยู่ในท่านอนหงายแล้วเราไม่ต้องเข้าไปสู่ระยะ พลิกคว่ำเพราะฉะนั้น ถ้าอย่างที่ตามตลอดเวลาที่ผมเล่ามาก็คือว่ามีแนวโน้มเราก็คาดการไว้อยู่ว่าประมาณสิ้นสัปดาห์แรกก็จะได้ประเมินการทำงานของปอดส่วนที่เหลืออยู่ให้ผมประเมินคร่าวๆเพราะตอนนี้มันไม่ได้เป็นตัวการทดสอบในห้องปฏิบัติการที่จะบอกแต่ถ้าประเมินจากอาการต่างๆก็ ถ้านอนหงายได้แบบนี้ดับออกซิเจนได้ดีขนาดนี้เราคงจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปที่ plan ก็คือว่าค่อยๆถอยเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ให้ท่านหายใจเองแล้วก็ในช่วงต้น แล้วก็ถ้าดีเรียบร้อยดีก็คงจะ การที่จะเอาท่อใส่ท่อหายใจออก ก็สรุปคือตอนนี้เป็นอย่างนี้ส่วนผลการตรวจเลือดทั้งหลายที่เมื่อวานมีการตรวจซ้ำ ที่ผิดปกติตอนต้นทั้งหลายตอนนี้ก็กลับมาดีเกือบหมดแล้ว ก็สรุปคือทั้งอาการผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ก็มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น ภรรยาท่านผู้ว่าซึ่งตอนนี้ย้ายมาอยู่ศรีราชจริงๆไม่ได้ย้ายมาเพราะหนักนะอย่างที่ผมเรียนเมื่อวานก็ จะได้สะดวกด้วยในการที่ครอบครัวอะไรต่างๆก็เรียบร้อยดีหมดตอนนี้ท่านเรียบร้อยดีไม่ก็มีกิจกรรมตามปกติของท่านอยู่ แต่อยู่ในห้องแยกนะครับตอนนี้อยู่ในห้องแยกไม่ได้อยู่ใน ICU ครับ มีคำถามอะไรไหม
อาจารย์คะแล้วจากนี้ค่ะถ้าแนวโน้มดีขึ้นจากค่อยๆถอดนี่คือต้อง เริ่มถอดหรือว่าประเมินอีกเมื่อไหร่ประเมินอะไรยังไงบ้างอะคะถึง
แล้วส่วนใหญ่นี่เราไม่เร่งเร็วจนเกินไปเพราะว่าก็ขยับทีนึงสมมติยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ ถึงแม้จะนอนหงาย แต่ว่ายังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เราก็จะเริ่มปรับเครื่อง ให้คนไข้หายใจเองมากขึ้นเครื่องช่วยน้อยลงถ้าทุกอย่างยังรับดีก็ใช้สัดส่วนนี้สุดท้ายคนไข้หายใจเอง ก็เป็นเพียงแค่ให้ออกซิเจนเข้าไปแต่คนไข้หายใจด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็ถ้าสมมติได้ดีเราก็ค่อยๆถ่ายออกซิเจนลงเหล่านี้เป็นต้น ก็ไม่อยากเร็วจนเกินไปแต่ก็ถ้าถามผมตอนนี้ก็ เป็นไปตาม ที่คาดการไว้ว่าถ้าสถานการณ์ในทางที่ดีขึ้น phasing ของการรักษาก็ค่อยๆปรับไปตามนี้ ครับ
อาจารย์คะเท่ากับว่าตอนนี้ค่ะคือครบ72ชั่วโมงที่เราเฝ้าระวังแล้วใช่ไหมคะ
ก็ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะว่าช่วงระยะวิกฤตคือเจ็บ2ชั่วโมงแรกถ้าถามว่าตอนนี้สิ้นสุด72ชั่วโมงที่เข้ามาที่เราดูเนี่ยก็ออกมาในลักษณะที่ในทางบวก แต่ว่าคำว่าทางบวกคือหมายว่า ดีขึ้นไปตามเส้น กราฟที่เราคาดหวังไว้สถานการณ์ของคนไข้ก็คงติดตามไปเรื่อยๆแต่ก็มาในลักษณะของหลักฐานในเชิงบวกว่าดีขึ้นครับ ก็คือจะบอกว่าดีจริงๆคือต้องถอดเอาท่อหายใจออกนั่นแหละเราถึงคงจะบอกได้เต็มที่แต่ก็มีแนวโน้มน่าจะเป็นไปตามขั้นตอนเตรียมการที่จะเอาท่อหายใจออกครับ
อาจารย์คะแล้วการให้ยาคะตอนนี้คือต้องให้ยาเหมือนเดิมปกติหรือว่าค่อยๆทยอยลดจำนวนยาลงอะคะยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟาวิพี่เหรอ
ตอนนี้วิทยาเวียเรายังให้อยู่ก็ส่วนใหญ่ เพราะเราไม่ได้วัด ปริมาณของไวรัส นะแล้วก็ช่วงระหว่างแบบนี้ส่วนใหญ่เรายังให้อยู่ต่ออีกระยะหนึ่งแล้วก็จะถอยออกครับ มีคำถามอะไรไหมไม่มีก็จะได้สั้นๆ
อาจารย์คะภรรยาท่านผู้ว่าย้ายมาเมื่อไหร่คะ
จริงๆย้ายมาตั้งแต่คืนวันก่อนแต่นี่ก็แจ้งผมเมื่อวานหลังจากที่เราประชุมกันเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าที่ย้ายมาไม่ใช่เพราะหนักที่ผมเรียนแล้วตอนต้นว่าถ้าย้ายมาส่วนใหญ่ก็มี2เหตุผลแหละเหตุผลหนึ่ง ถ้าของแค่อาการหนักขึ้นย้ายมาเพื่อเราจะได้ดูเต็มที่การที่2มาดีเพื่อความสะดวกของลูก หรือว่าอย่างนี้ก็ให้เพียงเขาก็สบายใจขึ้นไปอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้ครับ โอ้เสียงใครคุยอะไรอยู่เนี่ยรู้หมดทำอะไร
อาจารย์ค่ะตอนนี้ถ้าพูดในมุมของกำลังใจของตัวท่านผู้ว่าเองหรือว่าภรรยาค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ภรรยาควรจะดีขึ้นเพราะเราก็เล่ารายการให้ ความก้าวหน้าต่างๆท่านทราบ ก็น่าจะสบายใจขึ้นแหละ สำหรับผู้ว่าเนื่องจากตอนนี้เรายังด้วยเครื่องช่วยหายใจ อย่างที่ผมเรียนว่าตอนต้นเพื่อให้ผู้ว่าต้านกับเครื่องช่วยหายใจเราจำเป็นต้องทำยาให้ยาเพื่อให้ท่านหลับ ก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวครับ โอเคนะ ก็ ถ้าสมมุติเรายังผมจะคงอย่างนี้ไว้ตอน 11 โมงอย่างนี้จนกว่าเราท่อหายใจออกเมื่อเอาท่อหายใจออกได้เมื่อไหร่เราก็คงจะห่างออกแล้วนะ แล้วก็คงจะแจ้งทุกวันทุกวันเราก็คงจะรู้จากจังหวัดที่เราจะเอาท่อหายใจออก โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ